เป้าหมายแรกจริงๆที่ ผมตั้งใจไว้ผมอยากจะบวชให้แม่
รู้สึกว่า มีความสุข แล้วก็เดินทางมาถึงวันที่ เราแล้วก็ครอบครัว แล้วก็ทุกๆคน ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกคนก็เฝ้ารอวันนี้นะครับผมก็ในชีวิตที่ผ่านมา ผมก็คงจะอาจจะไปทำอะไรให้ใครไว้หลายๆท่าน นะครับผมทั้ง โดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ดี ครับที่ผ่านมาก็อยากจะขออโหสิกรรม ในการกระทำของผมเหล่านั้นด้วยนะครับผม